หกร้อยคุยกับพันสองบอกว่าถ้า
แต่มึงเย็ดกูไปแล้ว
ถ้าเสร็จเร็วเนี่ยขอเบิ้ลนะ ก็คุยกันอย่างในไลน์เนี่ย ผมก็เลยมา เพราะผมเจอคนแบบเนี้ยหลายคนแล้วผมผมตีหม้ออะพี่ผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันว่าพันสองรอบหนึ่ง
อ่า ถ้าเสร็จเร็วอ่ะขอเบิ้ล
ขอเบิ้ล
อยู่อยู่ภายในเวลาสี่สิบนาที ได้ แต่นี่ผมจะเบิ้ลมัน
แล้วพี่จะเบิ้ลเขาเท่าไหร่
ก็จะเบิ้ลเนี่ยก็อย่า
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ใช่พันอ่านได้ให้อ่าน ก่อนจะมาคุยละเอียดแล้วเพราะผมเคยเจอแบบนี้มาแล้ว
ถ้าจะเบิ้ลก็คือต้องจ่ายเพิ่มไง
สี่สิบหกนาทีเนี่ยพี่ เนี่ย
จริง ๆ แล้วจริง ๆเขาก็เขียนว่าน้ำหนึ่งใช่ไหมในนั้น
ก็คุยกันแล้ว คุยกันแล้วในไลน์คุยกันในไลน์แล้ว
จริง ๆ ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ก็ต้องจ่ายเขาเพิ่ม
ไม่ไม่ถ้าสองนาทีสองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ยผมก็คุยแล้วไง
อะไรสองนาทีสามนาทีอะไร ถ้าถ้าเบิ้ลน่ะมึงต้องจ่ายเพิ่มกว่าห้าร้อย
ดู ไปแจ้งตำรวจไปแค่นั้นอ่ะ
แจ้งตำรวจอะไร
จ่ายตังค์เขาก่อนสิ
แจ้งตำรวจไปดิก็นี่ไงขึ้นราคานี่ไง
แจ้งตำรวจอะไร
จ่ายตังค์เขา
ก็นี่หกร้อย
ไม่ได้
ก่อน
เออ
มันก็ต้องพันสอง
ไม่ได้
ไม่ป้าสองนาทีมันมาได้ไง
คนอื่นเขาสองนาทีเขาก็จ่ายไอ้เดียว
นี่ผมไม่จ่ายด้วยแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอที่อู่แค่นั้นเอง
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยสองนาทีให้หกร้อยก็บุญแล้ว
ไอ้สันดานมึงเจอประจานแน่ไอ้สัส
นี่
แล้วก็ลงกลุ่มเอา
ควยเอ้ย
ลงไป